Good morning นะครับทุกคนวันนี้ผมเอ็มนะครับอาสาสมัครไปปิดระบบ i stop และ i eloop ให้กับลูกค้านะครับแถวย่านพระโขนงยังไงแล้วถ้าสมมติเพื่อนๆสนใจ ดูวิธีการปิดระบบว่าขั้นตอนเป็นยังไงนะครับเนาะก็สามารถที่จะติดตามต่อไปได้เลย ไปชมกันเลย ถึงแล้วนะครับ
ถึงบ้าน
ขั้นตอนแรกนะครับเราจะทำการเช็คก่อนว่าตอนนี้ไฟขึ้นเรียบร้อยหมดแล้วนะครับคือ
ตอนนี้ไฟมันติด ติดดับดับๆอยู่ครับ
i eloop ขึ้นสีส้มแล้วฉะนั้นตัว
หมายถึงว่าไฟโชว์
capa เสียแล้วเรียบร้อย
i eloop i stop
หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการใช้โปรแกรมนะครับในการทำการปิด capacitor ซึ่งที่ตอนนี้ขึ้นเป็นตัวไฟของ i eloop เรียบร้อย แล้วก็จะมีการปิดตัวของ i stop ที่ขึ้นสีส้มด้วยอีกเช่นกัน ซึ่งการปิดตรงนี้เราจะไม่มีการทำการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้น แต่จะเป็นการเก็บตัวสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ และตัวของโปรแกรมที่เราทำการปิดตัวระบบของรถให้เนี่ยตรงนี้จะไม่มีการกลับมาขึ้นหรือเกิดไฟโชว์อีกแล้ว นะครับ ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเครื่องยนต์ที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเดินได้นิ่งขึ้นนะครับ
นี่ก็เรียบร้อยเรื่องปิด
แล้วก็มั่นใจมากขึ้นสำหรับเพื่อนเพื่อนคนไหนที่
e-loop แล้วนะครับ เราจะไปปิดตัว i-stop
สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ ฉะนั้นตรงนี้ในการปิดระบบของผมคือ เป็นการปิดระบบถาวรเลย มั่นใจได้เลยนะครับ
มีปัญหาบ่อยๆ
เอาละครับคราวนี้เรามาดูตัวต้นเหตุกันที่เรียกว่า
ที่เพื่อนๆเจอ
capacitor นะครับตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวที่ทำให้
ถามว่าทำอะไรจริงๆแล้วเนี่ย เราก็จะต้อง
เกิด การขึ้นไฟสีส้มนะครับ
ถ้าสมมติมันขึ้นไฟ
เพราะว่าตัวของมันเสีย
e-loop แล้วก็ i-stop โชว์แล้ว
ทีนี้ อย่างที่ผมเคยทำไว้ในคลิปที่แล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะมีการถอดปลั๊กออก
สิ่งที่ช่างจะทำก็คือหนึ่ง ปิด
นะครับ
ตัวของระบบ
เพื่อที่จะปิดการทำงานของตัวของ capacitor
การทำงานของตัว capacitor นี้ก่อน นะครับแล้วก็ดึงปลั๊กออก
ซึ่งตรงนี้แหละครับจะเป็นตัวหนึ่งที่เราจะทำการ
แล้วก็เก็บสาย
ดึงปลั๊กออก โดยที่ไม่ต้องมีการตัดต่อสายไฟ
นะครับเนาะทีนี้
เพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจและอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยถ้ามันเสียจริงๆแล้วเนี่ย
ง่ายๆเลยคือตัวนี้คือตัว สำรองไฟ นะครับที่จะส่งไปถึงตัวที่เรียกว่า
นะครับ มันก็จะส่งผลให้
DC-DC
ตัวใหญ่ตัวกระจายไฟตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า
อันนี้ของผมเป็นเครื่องดีเซลมันก็จะอยู่ข้างหลัง
DC-DC นะครับเสียตามไปด้วย
แต่ถ้าสมมติเป็นเครื่องเบนซินมันก็จะอยู่ข้างๆด้านนี้
ทำให้รถมีอาการที่
นะครับเนาะ
ติดขัดนะครับหรือขยับ
นะครับเนาะฉะนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ย
เหมือนเคสก่อนๆที่ผมเคยเจอเนี่ยตรงนี้คือถึงก็ต้อง
ถ้าสมมติขึ้นไฟแล้ว นะครับรีบปิดได้รีบปิด
เอารถลากกันมาเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆและเหตุนี้แหละครับที่ทำให้เราไม่ต้องไปนั่งเสียหรือเปลี่ยนตัว capacitor อีกต่อไปนะครับปิดระบบแล้ว
เพราะว่าอะไรถ้าสมมติว่าวันนี้ ไฟเลี้ยง นะครับ ส่งกระจายไปถึงไฟหลัก ไม่พอ
ตัวกระจายไฟตัวใหญ่ก็ไม่มีผลเสียตามไปด้วยทำให้เรา
กลายเป็นว่าตัวไฟหลักตรงเนี้ย มันจะต้องเสียไปด้วยอันนี้ปกติ
มั่นใจในการใช้รถได้ต่อ สุดท้ายเลยเราก็มาเช็ครถกันนะครับ
ไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงเนาะ
ว่า ตอนนี้คือทุกอย่างปกติแล้วนะครับ
มันจะมีเสียง
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงมันเป็นแบบ
สตาร์ทได้ปกติแล้วก็เครื่องเร่ง
เหมือนแบบ
ได้อย่างมั่นใจนะครับ
แกะแกะเงี้ยเลยอะ
ไม่มีอาการสั่นใดๆทั้งสิ้น
เงี้ยเลยผม
เป็นยังไงบ้างครับ อย่างน้อยวันนี้ได้สาระไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับการปิดระบบ ถ้ายังไงมีอะไรติดต่อมาหาผมได้ตามด้านบนได้เลยนะครับ ถ้ายังไงมีโอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ